โอเคค่ะ นั่งอยู่กับเกษตรกรเหนือสามัญอยากให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ เอาเริ่มต้นจากคุณพ่อก็ได้ค่ะ เออสอดเข้าไปข้างในจ้า
สวัสดีครับ มหาเศรษฐีทุกท่านครับกับผมนายทองสวยคำแพงครับ อาชีพเกษตรกรเหนือสามัญครับ
มาจากไหนคะ
ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
โอเคค่ะ คุณแม่ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่านค่ะ ดิฉันนางรัชนีคำแพงค่ะ อาชีพเกษตรกรเนื้อสามัญมาจากกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้โหนะคะ ชัดเจนมากนะ เป็นเกษตรกรที่น่ารักมากๆ พี่โอบอกว่าสอนเขียนแผนแค่วันเดียวนี่เขียนแผนเป็นเลย
ค่ะ
ใช่ไหมแม่
ค่ะ
หนูเรียกแม่ได้ไหมกับพ่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้
ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครไปชวนมาทำธุรกิจ บี ยู จี คะ ใครเป็นคนรับโอกาสสองคนนี้ คุณแม่หรือคุณพ่อ
คุณแม่ครับ
อ่ะให้คุณแม่เล่าแล้วกันว่าคุณแม่ไปเจอได้ยังไง
ค่ะ พ่อวันนั้นเนาะค่ะไปทำบ้านสร้างบ้านเกี่ยวกับคนพิการ พอดีพี่เข็มพรนามโคตรแกแนะนำมา บอกว่าเงินเข้าแล้วเงินเข้าแล้วอุ้ยเงินยังคือเขาดีแท้ตัว ก็อยากเมืองเนาะ
เออ อ๋อเขาพูดว่าเขาได้เงิน
ค่ะเพราะว่าเขาสมัครก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยอยากมาดู ก็ตามพี่เข็มพรมาแล้วก็คุณหมอ มาดูวันนั้นเอาเงินมาเกือบสองแสนแต่ก็ไม่ได้ลงวันนั้นนะคะ มาวันวันถัดมาอีกค่อยไปลงที่บริษัท ค่ะ
ไปลงที่ไหนคะ
ไปลงที่บริษัทอยู่ก็อยู่ศรีสะเกษค่ะ
จังหวัด ศรีสะเกษอ๋อ คือพี่เขาอะมาดูโอกาส คือคุณแม่มาดูโอกาสที่ฟังก์ชัน
ค่ะ
หอบเงินมาด้วยนะสองแสนกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนชวนบอกว่าให้มาดูเฉยๆ
มาดูเฉยๆค่ะ
แล้วก็หอบเงินกลับ เออนะคะ คือดูคนอย่าดูแค่อาชีพดูที่หน้านะ โอ้โห คนนี้หอบเงินไปฟังก์ชันถึงสองแสนเลยนะ
ค่ะ
คืออยากลงมากอยากทำมาก
ก็ตอนแรกเขาไปที่บ้านเนาะเขาก็ไปเขียนแผนการตลาดเพราะว่าเรานั้นทำมาหลายบริษัทแต่มันก็ไม่เคยเห็นแผนการตลาดอย่างนี้นะคะ
เออ เออ
เพราะว่าเราเป็นชาวนาเนาะเขาก็นึกว่าแต่เราไม่มีตังค์
อืม ใช่
เขาก็แค่ไปชวนเฉยๆ แต่พอวันรุ่งขึ้นเขาบอกว่าไปฟาร์มแลนเด้อ
อืม
ก็เลยไปน้ำเพลินแต่วันนั้นก็เอาเงินไปด้วย
จ้ะทำ อ่าทำอะไรมาบ้างที่ว่าทำหลายอย่างเครื่องงานเครือข่าย
ค่ะ งานเครือข่ายเกี่ยวกับบริษัทนะคะขายขายประกันห้าปีค่ะ
ขายประกันกี่ปีนะที่แม่บอก อืม
ค่ะ ขายประกันอยู่ห้าปี
ทำอะไรอีกคะ
แล้วก็ หลายๆบริษัทค่ะไม่ขอเอ่ยนามค่ะ
ไม่ขอเอ่ยนามนะคะ
ค่ะ
<laughs> คือทำมาห้าหกบริษัทแล้วแต่ไม่ work เหมือนแบบนี้
ค่ะไม่ work ค่ะ
อืมหอบเงินไปที่ฟาร์มแลนด์แล้วก็หอบกลับไปฉันแบบโอ้โหน่าทึ่งมาก
ค่ะ ค่ะ
พอได้ลงโครงสร้างเสร็จได้สินค้ามา
ค่ะลงโครงสร้างเสร็จก็ได้สินค้ามา ก็ตอนแรกเราก็มาทดลองกินกับเราก่อนเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนเป็น ไปเล่นนักกีฬาเกี่ยวกับแต่ก่อนแฟนเขาเป็นอบต
อ๋อ
ก็อยากแข่งแล้วก็อยากชนะ
ค่ะ
ดึงชักกระเยอะเข่าหลุดค่ะ รักษามาอยู่สิบกว่าปีก็มันไม่หาย
อืม
พอเวลาเราเดินเร็วๆมันก็ดังก๊อกแล้วต้องนั่งลงก่อน
อ๋อ
ให้มันเข้าที่แล้วค่อยเดินไปใหม่
ค่ะ
แต่พอมาเจอบริษัทของเรากินอาหารเสริมไป ประมาณสองแผง ก็ว่าอาการมันดีขึ้น ก็เลยกินมาเรื่อยๆไปลงโครงสร้าง ก็กินทุกวันนี้ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้วิ่งแข่งกันก็ได้ค่ะ
โอ้โหนะคะ ตอนไปลงบอกว่าไม่ได้ปรึกษาคุณพ่อเลย
ค่ะตอนไปลงไม่ได้ปรึกษาค่ะเพราะว่า พอไปลงประมาณอาทิตย์หนึ่งกลับมาบ้านก็มา
อืม
เล่าให้แกฟังโอ้ยแกนอนบ่หลับแล้วคือถอดน้ำเงิน
อ่า บอก
คิดคิดน้ำเงินสองแสนเพิ่น
เออ ความดันขึ้นเลยบอกพอ <laughs> ความดันขึ้นเลย
เพราะว่าแกไปดูคนเดียวไม่ปรึกษาเราไง
เออ ไม่ชวนไปด้วย
เพราะว่าเขามาเขียนแผน ก็ไม่บอก
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากผมงานเยอะ
อ๋อ
ช่วงนั้นเรามีวัวมีควายด้วยมันก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
อาเลี้ยงวัวด้วย ค่ะ พอไปลงมาเสร็จ โอ้โห ความดันขึ้นเลย
ค่ะ
ความดันขึ้น
อ๋อ แต่ว่ามาเปิดใจเพราะได้ใช้ปุ๋ยของเรา
เพราะได้ใช้ปุ๋ยแล้วก็ยาด้วย
ค่ะ อืม อาหารเสริมด้วย
ครับอาหารเสริมด้วย
เห็นบอกว่าใช้ปุ๋ยกับพื้นที่เกษตรเกษตรของตัวเองก็คือทำทำนาแล้วก็เอามาทำไร่มันต่อ
ครับผม ทำไร่มันสิบไร่ครับ
อืม
ก็ลอง เห็นเพื่อนๆที่เขาเคยใช้ก็ว่าลองดูนะ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็เลยลองลองดูสักสิบไร่ มันก็ ตอบโจทย์สิบไร่นี่ได้ประมาณสามสิบกว่าตัน
ปกติถ้าไม่ใช้ของ บี ยู จี ได้กี่ตันคะ
ไม่ถึงสิบตัน
ไม่ถึงสิบโอ้ยนี่คือสามเท่าเลยนะ
ครับผม
โอ้โหนะคะ เลยแบบหายหายเครียดเลย
หายเครียด <laughs> ทุกอย่างตอบโจทย์หมด
ใช่ แล้วก็เข้ามาในระบบทีนี้เข้ามาเรียนรู้ในระบบแล้วในฟังก์ชันแล้ว
ครับผม ครับ
รู้สึกว่าตัวเอง
ก็ไปไปดูในความสั้นไม่รู้ไม่ไม่ถึงสามรอบ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอาทั้งลูกทั้งเมียเลย
เอาคือเอายังไงคะ
ลงลงทั้ง
เอาลงโครงสร้าง
ลงโครงสร้างให้
ครอบครัว
ให้ครบหมดไง
โอ้โห นะคะ ก็คือลงให้ลูกสาวด้วย
ครับผม
ค่ะ
อ่า
ลงให้ลูกสาวด้วย
แปลว่ามีคนละสามรหัส
ก็
หนึ่งรหัส
หนึ่งรหัสเออคือลงทั้งครอบครัวเลยโอ้นะคะยอดเยี่ยม
ครับ ลงทั้งครอบครัวผมก็แค่จบนิวเฉยๆ
จบนิวแล้วแต่คนนี้จบลีด
ครับผม ครับผม
อ้าวนะคะ สปอนเซอร์คือคนนี้เป็นชั้นลูกแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะ นะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาเป็นธุรกิจหนึ่งที่เขาไม่ได้เลือกว่าคุณอาชีพอะไร
<laughs> ครับผม
ค่ะ
นะคะ เข้ามาใน บี ยู จี พอมาเรียนรู้ประทับใจอะไรคะคุณแม่
ประประทับใจหนึ่ง เรามาประมาณสี่ห้าเดือนเนาะ
ค่ะ
ความความตั้งใจเนี่ยเพราะว่าอยากได้รถใหม่ป้ายแดง
อืม
ก็ไปดูกับคุณครูสาย ไปก็ไปไปชอบรถสีสีน้ำเงิน ก็เขาถามว่าแม่เป็น แม่ไปทำงานอะไร
อืม
เอาใบธนาคารกับใบนี่เขาดู เขาก็บอกว่า ออกออกได้ไม่มีคนค้ำค่ะ แค่ใบธนาคารค้ำ
เอาแค่เงินเข้าอังคารศุกร์ของ
ค่ะ
บี ยูจี
ค่ะ อังคารศุกร์อังคารศุกร์
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องมีคนค้ำเลย
ไม่ไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ
เขาก็เลยเอารถไปโหลด
ค่ะเอารถไปโลดพะนะ
เออ ใครเป็นคนขับใครเป็นคนขับมา
ผมครับผมครับ
อ๋อขับรถ โอเคเป็นอะไรที่น่าทึ่งอันนี้กี่เดือนนะคะที่ได้รถคันนี้
ทำมาประมาณห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนนะกับเกษตร
แต่แต่ทำจริงๆก็ที่นี่ก็สามเดือนนี่แหละ
โอ้โหตัดสินใจลุยจริงๆคือสามเดือน
ค่ะ
ได้รถป้ายแดงเลย
ค่ะ
โอ้โหนะคะเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะเพราะเราเป็นเกษตรกรอ่ะเนาะ
เกษตร ค่ะ
เราเขาเรียกว่า พัฒนาตัวเองยังไงถึงได้มาเป็น Leader Star ได้ upline ให้เคล็ดลับอะไรกับเราบ้าง
ก็ คอยทำตาม upline บอก
ค่ะ
upline แล้วก็ครูสายเนาะ แกบอกให้ทำอะไรก็ทำแล้วก็ทำเพราะว่าแกเราเข้ามาใหม่ๆแกเราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างจะทำไปตรงไหนจะไปเส้นทางใด
อืม ค่ะ
upline เป็นคนบอกเราก็เดินตาม upline เพราะว่า อยากสำเร็จต้องเดินตามคนที่เขาสำเร็จมาแล้วค่ะ
อืม มันมีตัวอย่างให้เห็นก็คือคุณนายได้เนาะที่จบป สี่ อ่านหนังสือไม่ค่อยออกอะค่ะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นมนุษย์เงินแสนได้
ค่ะ
วันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่มาทำ บี ยู จี เปรียบเทียบกับงานที่เราทำอยู่อันไหนมันง่ายมันยากกว่ากันนะคะ คุณพ่อ
งานที่เราทำมันก็ง่ายนะ แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ตามที่เราคิด
อืม คือมันไม่รวย
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า หันมาทำงานธุรกิจนี้รู้สึกว่ามัน แค่ไม่กี่เดือน
ค่ะ
ก็ เราก็ได้อยู่กับครอบครัวแบบ สบายใจ
อืม
แต่ก่อนนี้ลำบาก
เพราะว่า
ลำบากเพราะอะไร
อ่า
เพราะคู่ธุรกิจ แกไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ๋อเพราะไปทำอะไรคะทำงาน
ไปกินเหล้า
<laughs>
เพราะแกเป็นเป็นคนกินเหล้าเก่ง
เออ อืมคือแบบมีสังคมสังสรรค์
ครับ
ค่ะ
เออ
สังคมก็สังคมมากเกิน
สังคมมากเกินนะ
ชนิดว่าเราไปเรียกกลับบ้านนี่ไม่กลับ
เออกำลังได้ที่เลยทีเดียว
อืมกำลังได้ที่กลับไปก่อน
อืม
เดี๋ยวไป
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ไปตามสามโมงนี่เที่ยงคืนยังไม่กลับ เดี๋ยวไป
แต่มาวันนี้พอมาทำ บี ยู จี
ครับ พอมาทำ บี ยู จี เขาก็ ไปไหนไปด้วยกันมันก็เลยสบายใจ
ค่ะ แล้วเลิกเลิก
ก็
สังคมหรือยังคะ
ก็นิดหน่อย
ก็นิดหน่อยนะคะคือน่ารักมากเลยนะ
นิดหน่อย ตามมารยาท
ค่ะอ๋อ
เพราะว่าถ้าเพื่อนไปไม่กินก็ไม่ได้
อ๋อคือถ้าเพื่อนมาหาหรือว่าเราไปหาเพื่อนนานๆทีนานๆที
ครับผมครับครับ ครับ
อ่าไม่ไม่ทุกวันเหมือนแต่ก่อน
ครับผม
โอ้โหนะคะสุดยอดมากๆเลยต้องขอบคุณ บี ยู จี นะที่ได้ภรรยาใหม่ในในร่างเดิม
ครับครับ ครับผม
โอ้โหประทับใจมากนะคุณพ่อบอกนะคะ อยากให้คุณแม่นะเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นอาชีพเดียวกับเราเกษตรกรหรือว่าคนที่เขา
ค่ะ
ความรู้น้อยค่ะให้เข้ามาทำ บี ยู จี เยอะๆบอกว่ามันทำง่ายแล้วได้เงินเร็วเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขออัน เรียนเชิญเกษตรกรนะคะที่กำลังรับชมรายการถ่ายทอดสดอยู่นี้ ขอให้ มาแล้วก็มาลงโครงสร้าง บริษัทเราพารวยค่ะ เพราะว่ามีระบบมีระเบียบมีคน พาพาทำตลอดมีทีม เขาเขาจะไม่ให้เราเดินคนเดียวเนาะจะมีทีมพาช่วย
ค่ะ
เราไปเรื่อยๆจนให้เราแข็งแรงนะคะ
อืม
ขอเชิญชวนคนใหม่นะคะ ที่เป็นเกษตรกรหรือรับรับราราชการ ก็ เข้ามาทำด้วยกันนะคะจะได้รวยๆไปด้วยกันค่ะ
โอเคนะคะตอนนี้ leader หนูสองรหัสนี่เหงื่อแตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะบอกแล้วว่าวันนี้ไม่ใช่หน้าม้าแต่เป็นประสบการณ์ตรงนะโอ้ถ้าจับเสียมจับจอบนี่คือมาสู้กันเลยนะเราชนะนะแต่วันนี้นะคะวันนี้เปลี่ยนนะคะยอมเปลี่ยนตัวเองมาจับไมค์แล้วก็มาทำธุรกิจที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับโอ้โหนะคะประสบการณ์ที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ที่แบบวิน่าทึ่งอ่ะบางคนเนี่ยทำงานประจำยังซื้อไม่ได้เลยนะคะแต่พอเจอ
ครับครับ
statement ของ บี ยู จี โอ้โหไฟแนนซ์บอกเอาไปโลดขับไปโลดนะคะยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณประสบการณ์แล้วก็
ค่ะ
เป้าหมายอยากอยากให้ทุกคนสองท่านมีเป้าหมายใน บี ยู จี เป้าหมาย
เป้าเป้าหมายเดือนนี้
เป้าหมายค่ะ
upline บอกว่าให้เป็นมนุษย์เงินแสนค่ะ
ค่ะ
เดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้จะเป็นมนุษย์เงินแสนก็คือ Eagle One แน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
Feelings for you.